สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในกิจกรรมวันอังคารนะครับผมก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับก็ขอฝากช่องสมองช่องใหม่นะ Plern Zone เกมมิ่งนะครับแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่รับชมคลิปอื่นเกมได้ playlist นะครับผม Poke Saga นะครับก็อยู่ที่ใต้คลิปก็มีนะท้ายคลิปนะก็หน้าช่องนะครับก็ไปสะดวกดูตรงไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะครับก็มีเนื้อหามากมายนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องโดยตรงสามารถกดในส่วนของระบบ Super Thanks ได้ใต้คลิปต่างๆนะครับหรือนะครับอ่าไม่สะดวกนะครับก็สามารถกดไลค์กดคอมเมนต์คลิปวิดีโอต่างๆของช่อง Plern Zone ได้เลยพูดคุยกันได้นะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อ่ากิจกรรมนะครับสุ่มสิบครั้งครับเป็นคิวของอ่ามาชิบูนนะครับหรือบัสโบนั่นเองนะครับเป็นโปเกมอนสายอ่า โจมตีต่อสู้ครับเป็นท่าต่อสู้แมลงนะครับผมแล้วก็กิจกรรมเนี่ยใช้เพชรเนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่าอุกกาบาตนะครับหินดาวหางนะครับแล้วก็กล่องนะครับ อ่ากล่องธาตุเลเวลห้าแล้วก็นี่เลยนะครับถ้าเกิดใช้เพชร ครบ สามหมื่น เพชรจะได้ตั๋วจับถึงสองร้อยเลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะอ่ะโอเคถัดไป กิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าวงล้อนะครับวงล้อเป็นอ่า เรคอซ่าไดนาแม็กนะครับผมก็เติมเงินนะครับแล้วก็ทำการหมุนวงล้อกันนะครับผมอันนี้สำหรับสายเติมเนาะสายฟรีก็หมดสิทธิ์ไปนะครับผม ถัดไปครับเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับก็จะเป็นในคิวของอ่า อุปกรณ์นะครับอัปเกรดโปเกมอนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนี่ครับหกร้อยเพชรนะฮะก็จะเป็นรางวัล A จะเป็นอ่าหีบประดับนะครับ สีทองนะแบบสุ่มนะฮะ น้ำยานะครับแล้วก็รางวัล B เนี่ยจะเป็นอ่าเงินโบราณนะครับกับทองโบราณที่เอาไว้ใช้อ่าอัปเกรดดาวปรารถนานั่นเองนะครับแล้วก็อ่า หนึ่งพัน เพชรก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่าจำนวนมากขึ้นนะครับ สองพัน เพชรก็เหมือนกันจำนวนมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดไปกองทุนนะครับกองทุนก็จะเป็นในส่วนของอ่าสติกเกอร์ร่าง master ของอ่าดาร์ค โฮโอเช่นเคยนะครับก็ยังอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็หกสองห้าศูนย์เนาะได้เพชรขึ้น หนึ่งพัน นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็มาจัดการได้ตรงนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมถัดไปนะครับหีบเซอร์ไพรส์นะครับก็เติมเงินนะครับอ่าภายในวันนะครับก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับมันจะเป็นอ่า มาเปโกะนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะ ถัดไปนะครับเป็นสมบัติโชคดีนะครับก็เป็นกิจกรรมสุ่มนะมีสุ่มฟรีด้วยอ่ะอย่าไปสุ่มฟรีก่อนนะครับปึ้งมันก็จะมีหินนะครับที่เอาไว้อัพประดับนะแล้วก็มีบัตรแฟร์ต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็มีใบแม็กนะฮะผมมีชิปทั่วไปนะครับมีหินทักษะลัดนะครับ ที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบัตรแลกนะครับผมมันจะเอาไว้ใช้แลกกับกิจกรรมอ่าปาฏิหาริย์อีกรอบหนึ่งนะครับผม ต่อมาฟื้นฟูทรัพยากรก็จะเป็นในส่วนของอ่านี่เลยเหมือนเดิมนะครับก็ ทรัพยากรไหนเราขาดนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าพลังกายนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของปาฏิหาริย์นะครับอ่ามาแล้วครับ ปาฏิหาริย์ครับจะมีสติกเกอร์ร่าง Master ของมัชชิบูนะครับผมก็ใช้ในส่วนของเพชรนะครับสี่ร้อยเพชรกับเศษชิปห้าเศษชิปนะครับในการแลกต่อหนึ่งครั้งก็ได้สี่ชิ้นด้วยกันแล้วก็คูณไปนะครับผมก็ทั้งหมดเท่าไหร่ก็ อ่าคูณกันไปนะครับผมเอาสี่คูณห้าสิบกับคูณสี่ร้อยเนาะต่อมานะครับก็จะเอาไอ้โปเกมอนตัวเนี้ยที่เราเติมแพ็กมานะครับเมื่อกี้ที่มันเติมเงินที่ไปเป็นตัวมาโคโปะนะครับก็สามารถแลกเป็นฟักทองแปดสิบได้นะครับแล้วก็ใช้หนึ่งร้อยเศษชิปนะครับแลกเป็นอาวุธของมันเองนะครับผมเป็นอ่า Golden Seed นะครับผมนอกจากนี้ครับ ไอ้โปเกมอนสองตัวนี้ครับที่มันเป็นแมวนะแมวกลางวันกลางคืนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ชั่วร้ายหรืออะไรสักอย่างนะสองตัวนี้นะที่เป็นคนละสีเนาะไอ้แมวสองตัวนี้นะครับมันจะมีอ่ามาต่อในวันถัดไปนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้แลกในส่วนของฟักทองได้เช่นกันนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าบัตรแลกนะครับที่เราได้จากกิจกรรมไอ้สุ่มเมื่อกี้เนาะมันก็เอาไปใช้แลกประดับระดับสูงได้เป็นระดับ Thunder นะเป็นเซต Thunder Stone นะครับผม แล้วก็อ่า Thunder Armor นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่า Thunder Ground นะครับผมก็สามารถแลกไปได้นะครับแล้วก็นี่ครับเหมือนกันเลยนะครับเซต Thunder Thunder Ground เหมือนกันนะ ก็แลกได้เลยถ้ามีเท่าไหร่ก็แลกมานะครับผม ต่อมานะครับยังไม่จบแค่นี้นอกจากประดับแล้วนะครับระดับสูงนะก็จะใช้เพชรนะครับ สองหมื่น เพชรโอ้โหผมว่าเปลืองนะ แลกคอ skill อ๋อไม่ใช่คอ skill แลกดาวปรารถนาระดับสูงนะครับก็อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุธรรมดานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มพลังโจมตีธาตุต่อสู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มพลังโจมตีธาตุบินนะฮะเพิ่มธาตุพิษนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นธาตุดิน ธาตุหินนะครับผมอันนี้ธาตุแมลงนะครับธาตุผีนะครับผม ธาตุเหล็ก อันนี้ใช้ฟักทองแลกกันนะหกร้อยนะครับโอ้โหธาตุไฟนะฮะผมว่าไม่คุ้มนะ ผมว่าไอ้ดาวตรงนี้มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อย่าไปแลกเลยนะครับสายฟรีอะนะครับเพชรมันหายากเนาะ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับธาตุน้ำธาตุพืชนะครับไฟฟ้านะครับพลังจิต น้ำแข็งเนี่ยโหฟักทองทั้งนั้นเลยนะครับเอาฟักทองไปแลกเทพห้าร้อยดีกว่ามั้งนะครับผม ดูดิหมดเลยนะครับมีทุกธาตุนะครับแล้วก็จะมีดาวปรารถนาที่เพิ่ม speed ด้วยนะครับเนี่ยเพิ่ม speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะอันนี้ Critical นะครับฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลบหลีก ได้มากขึ้น อันนี้เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสติดคลิอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสหลบหลีกนะครับอันนี้จะเป็นเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบ มีโอกาสเพิ่มความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือง่ายๆเลยเลือดน้อยโจมตีแรงนะครับแล้วก็อันนี้ลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นธาตุเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในแต่ละ turn เลือดหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ไล่เรียงกันไปมีค่อนข้างเยอะนะมีค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้แลกดีกว่ามันไม่ค่อย ไอ้เท่าไหร่เนาะอันนี้นะครับทุกครั้งที่ได้รับ อ่าจะเพิ่มความโกรธนะครับผมร่าง Resonance นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละกิจกรรมนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นกิจกรรมพวกอ่าอัปเกรดต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นพวกอ่าเรควอซ่าไดนาแม็กเนาะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ